ผีเฝ้าสมบัติที่ภูเขาทองพัทลุง สมัยก่อนตอนอยู่พัทลุงนั้น ผมเป็นคนมีเพื่อนมาก เพราะเป็นเด็กกิจกรรม ทำให้มีโอกาสพบเจอเด็กจากโรงเรียนอื่นๆ ทั้งจากทั่วพัทลุงเอง และจากตรัง สตูล นครศรี สงขลา พอโตมาต่างคนต่างมีงานทำ ก็ยังคงติดต่อกันอยู่ พอว่างๆ ก็นัดรวมกลุ่มไปนั่งกินตามร้านอาหารบ้าง ริมทะเลแบบปูเสื่อ นั่งกันมืดๆบ้าง แน่ล่ะ พอรวมกันทีหนึ่ง ก็ต้องมีเรื่องคุยกัน เรื่องสาระบ้าง ไร้สาระบ้างไปตามวัย แต่ที่แน่ๆ เรื่องผีๆมันต้องมา เมื่อบรรยากาศมืดๆ ริมทะเลเป็นใจ และนี่คือเรื่องราวของสาวนางหนึ่ง ที่เล่าประวัติความหลอนของถิ่นบ้านเกิดของนาง ผมจึงนำมาเล่าต่อในวงกว้างอีกทอดหนึ่ง กี้ นามสมมุติ นางเป็นคนอำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง บ้านอยู่ที่บ้านปากคลอง หลายๆคนอาจจะบอกว่าไม่รู้จัก แต่ถ้าบอกว่าหมู่บ้านนี้อยู่ใกล้วัดเขาอ้อ หลายคนอาจจะร้องอ๋อ เพราะวัดเขาอ้อนี้ในอดีตได้ชื่อว่าเป็นสำนักไสยศาสตร์ที่มีชื่อเสียงมาก คุณพันธรักษ์ราชเดช มือปราบโจรชื่อดัง ก็เคยเป็นศิษย์ของสำนักไสยเวทนี้ แต่ผมไม่ได้มาเล่าถึงความขลังของวัดเขาอ้อ แต่จะมาเล่าตำนานลึกลับของวัดภูเขาทองที่อยู่ไม่ไกลกัน ที่นางสาวกี้เล่ามาอีกที วัดภูเขาทองตั้งอยู่ติดกับเทศบาลบ้านปากคลอง หากใครนั่งรถไฟผ่านสถานีปากคลอง จะเห็นภูเขาหินปูนสูง โดดเด่นเหมือนจอมปลวก หากดูในแผนที่จะพบว่าเขาทองจะอยู่ตรงกับเขาอ้อ ในระนาบเหนือใต้ แนวเดียวกัน กี้บอกว่าเธอได้ฟังเรื่องนี้มาจากแม่ และแม่ก็ฟังมาจากทวดอีกที ซึ่งทวดได้เสียชีวิตไปแล้ว เกี่ยวกับภูเขาลูกนี้ ทวดได้เล่าให้แม่ของกี้ฟังว่า สมัยก่อน ทวดปลูกบ้านสร้างครอบครัวอยู่ที่บ้านปากคลองเก่า โดยปากคลองที่ติดกับเขาทองนี้ เป็นปากคลองที่สร้างขึ้นใหม่ เมื่อมีทางรถไฟตัดผ่านในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ทวดของกี้เล่าให้ฟังว่า สมัยก่อนแถบนี้เป็นป่าหญ้า ทุ่งนา และทางเกวียน ป่ารกไปสุดลูกหูลูกตา หาความเจริญไม่เจอ และเมื่อก่อนนั้น เขาทองก็ไม่ได้ชื่อเขาทอง อย่างในปัจจุบัน แต่จะชื่อเขาอะไร นางก็จำไม่ได้ สมัยนั้น วัดเขาอ้อ มีความเป็นเอกด้านไสยศาสตร์ จนทั้งเสือและตำรวจ จนกระทั่งคนทั่วไป เดินทางมาฝากตัวเป็นศิษย์กันมาก เพราะอยากหนังเหนียว แน่นอน ตำรวจกับเสือย่อมไม่ถูกกัน ยิ่งพัทลุงนี้ ในอดีตได้ชื่อว่าเป็นถิ่นเสือ เสือจึงมากไม่ต่างกับสุพรรณ อ่างทอง สิงห์บุรีของภาคกลาง พวกตำรวจและคนสุจริต เมื่อเดินทางมาวัดเขาอ้อ ก็นอนอาศัยที่วัดเขาอ้อได้เลย เพราะไม่ต้องเกรงกลัวอะไร แต่พวกเสือสางนั้นจะไม่กล้านอนที่นั่น เพราะกลัวเจอตำรวจ จะเข้าไปนอนที่บ้านปากคลองเก่า ก็กลัวชาวบ้านจะไปแจ้งตำรวจ พวกเสือนั้นจึงได้ไปอาศัยถ้ำใหญ่ที่ตีนเขาทองเป็นที่พัก ที่อยู่ในระยะไกล ชื่อว่าเคี้ยวหมากแหลก พอสบโอกาส ปลอดโปร่งโล่งคน ก็จะลอบเข้ามาฝากตัว ขอของดีที่วัดเขาอ้อกลับไป ทวดของกีบอกว่า ชาวบ้านปากคลองยุคนั้นรู้ดี ว่าที่ถ้ำใหญ่ตีนเขาลูกนั้น มีพวกโจรไปอาศัย ใช้เป็นที่หลับนอนอยู่ แต่ก็ไม่มีใคร ใครจะไปแจ้งตำรวจ เพราะไม่อยากมีภัยมาถึงตัว ได้แต่บอกกล่าวบรรดาลูกหลานที่เป็นหญิงสาว ไม่ให้เข้าไปใกล้เขาลูกนั้น เพราะอาจจะถูกพวกเสือฉุดเอาไปได้ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม การเข้ามาของทางรถไฟที่ตัดผ่านพัทลุง โดยขุนนิพันธ์ เฉียดเข้ามาใกล้เขาลูกนั้น นำความเจริญมาให้ พวกโจรที่เคยอาศัยถ้ำใหญ่ตีนเขา ก็ไม่กล้าอยู่ เพราะกลัวทางการจะจับกุม พร้อมๆกับการเข้ามาตั้งสำนักสงฆ์ของพระธุดงค์รูปหนึ่ง ที่ยึดเอาถ้ำใหญ่ตีนเขา เป็นที่จำวัดและปฏิบัติธรรม จนเมื่อกองทัพญี่ปุ่นจู่โจมประเทศไทย เช้าตรู่ของวันที่ แปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ โดยยกพลขึ้นบก พร้อมกัน เจ็ด จุด มีจังหวัดสมุทรปราการ บางปูเท่านั้นที่ไม่มีการปะทะ นอกนั้นปะทะกับคนไทยทุกจุด คือจังหวัดประจวบ จังหวัดชุมพร จังหวัดสุราษฎร์ธานี จังหวัดนครศรีธรรมราช จังหวัดสงขลา และจังหวัดปัตตานี และเมื่อรัฐบาลไทยยอมให้ญี่ปุ่นผ่านแดน ทหารญี่ปุ่นก็ใช้ทางรถไฟลำเลียงข้าวของ อาวุธ และสมบัติที่ยึดได้จากมาลายูของอังกฤษ ขึ้นเหนือเพื่อไปสมทบกับกองกำลังที่จะบุกพม่า ว่ากันว่าญี่ปุ่นนั้นมีทองและเงินเป็นหลายโบกี้รถไฟที่ยึดจากหัวเมืองมาลายูอันมั่งคั่งของอังกฤษ ก็ส่งผ่านเมืองพัทลุงอยู่เนืองๆ จนถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด รัฐบาลญี่ปุ่นประกาศยอมแพ้สงคราม พวกทหารที่อยู่นอกดินแดนตามพื้นที่ต่างๆ ก็ทำการฆ่าตัวตายไปเสียมาก และหนึ่งในจำนวนนั้น มีทหารญี่ปุ่นกลุ่มหนึ่ง ที่เป็นกลุ่มลำเลียงทองคำ และอยู่ในเขตพัทลุง เมื่อรู้เช่นนั้น จึงเสาะหาสถานที่ที่จะเอาทองคำและสมบัติทั้งหมดไปซ่อนเอาไว้ ก่อนจนมารู้ว่าที่ภูเขาใกล้สถานีปากคลอง มีถ้ำใหญ่อยู่ตีนเขา เข้าออกไม่ลำบาก จึงได้จัดการลำเลียงทองคำทั้งหมดเข้าไปไว้ในถ้ำ ก่อนจะระเบิดปิดปากถ้ำ พร้อมกับขังตัวเองให้กลายเป็นผีเฝ้าทรัพย์อยู่ในถ้ำนั้น อันเป็นที่มาของชื่อ เขาทอง ทวดของกี้เล่าว่า ชาวบ้านที่รู้เห็นเหตุการณ์นี้ ก็เอาไปบอกกล่าวต่อๆกันไป จนมีคนอยากรวย พยายามจะไปขุดหินที่ระเบิดปิดปากถ้ำอยู่ แต่ก็ทำไม่ได้ เพราะหินหนักเป็นตันๆ ประกอบกับสำนักสงฆ์เริ่มเจริญ กลายเป็นเขตวัด คนที่คิดจะเข้าไปขุดจึงทำได้ยาก ตัวกระผมเองเคยไปปีนขึ้นเขาทอง สมัยนานมาแล้ว ทางขึ้นด้านที่ขึ้นไปจากเขตวัดชันมาก แต่พอปีนได้ที่ตีนเขาจำได้ว่า มีร่องรอยเหมือนหินก้อนใหญ่ๆ แยกออกต่างหากจากตัวหินภูเขา เหมือนใครเอามากองกองไว้ ตรงตีนเขา แรกๆจะเป็นบันไดปูนประมาณไม่กี่สิบชั้น หลังจากนั้นจะมีเชือกผูกระหว่างต้นไม้ ให้จับเวลาปีนขึ้นไป กี้เล่าว่าในอดีตเคยมีคนพยายามอย่างมาก ที่จะขุดและหาทางเข้าไปในถ้ำให้ได้ หากเข้าไปได้ มันหมายถึงความร่ำรวยที่รออยู่แน่นอน แต่แม้จะพยายามเท่าไหร่ก็ไม่สำเร็จ เพราะหินมันหนักเกินไป แล้วสมัยนั้น ชาวบ้านทั่วไปก็ไม่มีเครื่องมือที่ดีพอจะยกหินออกได้ เคยมีการเอาร่างทรง และอาจารย์ผู้ทรงวิทยาคมในสมัยนั้น มานั่งทางในเพื่อหาทางเข้า แต่อาจารย์เหล่านั้นล้วนบอกว่าเข้าไปไม่ได้ เจ้าของเขาห่วงมาก เพ่งกระแสจิตเข้าไปก็เจอผีทหารญี่ปุ่น ยืนถือซามูไรจังกาอยู่ในถ้ำ พวกนั้นสังเวยตัวเองด้วยการคว้านท้องตาย กลายเป็นผีตายโหง วิญญาณแรงมาก ทางเข้ามีแต่ใครที่เข้าไปจะไม่ได้กลับออกมาอีกตลอดกาล พวกนักเลงอยากรวย แม้จะรู้แบบนั้น ก็ไม่ได้กลัวเกรง เซ้าซี้เหล่าอาจารย์และคนที่พามาส่งให้บอกทางเข้าให้ได้ ท่านก็บอกว่าบนยอดเขามีปล่องเล็กๆที่พอจะปีนลงไปในถ้ำได้อยู่ พอพากันปีนขึ้นไปบนยอดเขาก็เจอปล่องนั้นจริงๆ หากจะมีใครอยากพิสูจน์ เชิญลองไปปีนขึ้นยอดเขาทองดู แต่ผมบอกได้เลยว่าจากการเคยปีนขึ้นไป มีปล่องนั้นอยู่จริงๆ ผมเองก็มารู้เกี่ยวกับตำนานของเขาทองภายหลัง จากที่เคยปีนขึ้นเขาทอง เมื่อนานมาแล้ว บนนั้นของเขาทองจะแยกออกเป็นสองยอด ยอดหนึ่งหันไปทางวัดเขาอ้อ หากใครนั่งรถสายพัทลุงทะเลน้อย จะเห็นยอดด้านนี้มีธงปักปลิวไสวอยู่ ส่วนอีกยอดจะแยกไปทางทิศใต้ ที่ยอดทิศใต้นี้จะมีเจดีย์เล็กๆตั้งอยู่ เขาจะเขียนไว้ที่ฐานว่า หากใครขึ้นมาสักการะเจดีย์นี้ทุกวัน จะหายจากโรคภัยต่างๆ ในใจผมคิดตอนนั้นก็แน่ละ ถ้าเล่นขึ้นมาสักการะทุกวัน มันต้องหายจากโรค เพราะร่างกายคงแข็งแรงมากๆเลย กี้เล่าต่อว่า พอพวกนักเลงเจอทางลงบนยอดเขา ก็พากันปีนลงปล่องไป แต่ก็ไม่เคยมีใครเห็นคนกลุ่มนั้นกลับออกมาอีกเลย คาดว่าถ้าไม่ขาดอากาศตาย ก็คงลงไปเจออะไรที่สยดสยองข้างล่างแน่ๆ กี้บอกว่าวันดีคืนดีก็มีคนเห็นแสงไฟเป็นดวงขาวๆลอยขึ้นมาจากเขาทอง ยิ่งสมัยทหารญี่ปุ่นระเบิดขังตัวเองตายอยู่ในถ้ำไปใหม่ๆนั้น มีชาวบ้านที่ทำไร่ทำนาติดเขาใหญ่เล่าว่า ตอนนั้นตะวันโพล้เพล้เริ่มจะมืด ตนก็เก็บอุปกรณ์ทำนา เตรียมตัวเดินทางกลับบ้าน พอเดินแบกจอบแบกพร้าผ่านตรงจุดที่เคยเป็นปากถ้ำ ซึ่งตอนนั้นถูกระเบิดหินลงมาปิดแล้ว มองขึ้นไปตรงจุดนั้นก็ขาสั่นเยี่ยวแทบราด เพราะเห็นร่างทหารญี่ปุ่นหลายร่าง บางร่างนั่ง บางร่างยืน ที่จำได้ติดตาคือ มีร่างหนึ่ง มองลงมาทางตน หน้าตาทะมึงทึง เหมือนตาจะทะลักออกมาข้างนอกเบ้า ยังไงอย่างนั้น สุดท้ายทนไม่ได้ ก็ทิ้งจอบพร้า วิ่งกลับตัวปลิว มาบอกคนที่บ้าน ชวนคนอื่นกลับไปเป็นเพื่อน เพื่อเอาจอบพร้า แต่ก็ไม่มีใครมาเอาด้วย เพราะกลัว ล้วนต่างบอกว่า อายพวกผีทหารญี่ปุ่น ในถ้ำปิดตายนั่นแหละ ที่ออกมาหลอกหลอน มันคงหวงสมบัติ เลยออกมาหลอก ไม่ให้ใครเข้าใกล้สมบัติของมัน มีเรื่องเล่าต่อมาอีกว่า เคยมีเณรองค์หนึ่ง ในว่าจบมาจากสำนักสายเขาอ้อ มั่นใจว่าตัวเองมีวิชาอาคมพอตัว อยากลองวิชาจะกำราบผีญี่ปุ่น จึงได้ปีนขึ้นเขาทอง และปีนลงปล่อง ปล่องเดียวกับที่กลุ่มนักเลงลงไป แล้วหายไปทั้งหมดนั่นแหละ ชาวบ้านที่ไปด้วยก็นั่งรออยู่นาน แล้วก็เหมือนกลุ่มนักเลง เณรองค์นั้นปีนลงไป แล้วไม่กลับขึ้นมาอีกเลยเช่นกัน ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีใครหาญกล้า คิดจะเข้าไปเอาสมบัติที่ว่านั้นอีกเลย ทุกวันนี้สมบัติทหารญี่ปุ่นที่เขาทองนั้น ก็ยังคงเป็นปริศนาต่อไป เพราะได้กลายเป็นเขตของวัดและโรงเรียน ยากที่ใครจะเข้าไปขุดหาได้อีก พร้อมกับเรื่องราวที่เริ่มหายไปกับคนยุคนั้น ที่ล้มหายตายจากไปกันหมด เด็กรุ่นใหม่ที่พอจะรู้เรื่องนี้ก็มีไม่กี่คน และรับรู้มาจากคนรุ่นก่อนอีกที จริงหรือไม่จริง ก็ไม่อาจรู้ได้ เพราะไม่รู้จะไปถามหาจากใคร ก็กลายเป็นเรื่องเล่าสนุกสนุกกันไป แต่หากใครอยากจะลองพิสูจน์ ปล่องบนยอดเขา ก็ลองไปปีนกันดูได้ อย่าลืมไปสักการะเจดีย์เล็กๆ บนยอดเขาทางด้านทิศใต้ด้วยล่ะ ที่แน่ๆ วิวบนนั้นสวยดี เสียดายผมไปปีนในยุคที่ไม่มีโทรศัพท์ถ่ายรูป และปัจจุบันก็ไม่มีเวลาไปปีนอีก ยิ่งมารู้เรื่องราวตำนานนี้เข้าด้วยแล้ว ยิ่งกลัวไม่กล้าไป ส่วนใครอยากจะลองเชิญเลยครับ พิกัดมาชัดขนาดนี้ ขอขอบคุณเรื่องเล่าจากลึกลับขยับต่อม จากเว็บไซต์บ้านจอมพระ ดอทคอม